วาริพรพยมรัตน์ ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่หรอ
มีโปรแกรม Adobe ที่เป็น Student Price ให้ลูกให้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอนได้ลูกถ้าเกิด ก็อยากจะบอกอยากจะบอกน้องๆทุกคนนะคะว่าคือมีอะไรเนี่ย UStore เราเนี่ยนอกเหนือจากเป็นราคานักศึกษาแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกพี่ให้ก็คือการบริการหลังการขายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆซื้อที่ UStore ก็ไม่ต้องกลัวเลยมีปัญหาอะไรหนูสามารถเข้ามาหาพวกพี่ได้ทุกเวลานะคะยินดีเสมอจ้ะ
ชุดไหนที่แบบเต็ม perfect อะเด็กบางคนซื้อสองชุดนะก็คือชุดนี้กับชุดนี้
ที่ร้านพี่ใช่ไหม
คลิปคลิป
จ้ะ
ถ่ายมือถือก็ได้นะ
แกพอ